แล้วนะผมว่าไปที่ร่มๆนู้น
จะได้ช่วยกัน เนาะเดี๋ยวให้เขาติดเสร็จแล้วก็ให้เขาถ่ายลงเว็บไซต์ด้วยกันนะ แล้วก็ไปต่อสู้ช่วยกันเผื่อได้เห็น ค่ะ ใช่เนี่ยรอนี่ไงได้แล้วนี่ไง รอน้องเขา พอติดเสร็จแล้วเราแบ่งให้เขาก๊อปมาให้ทางตำรวจใช่ไหมคะ
ถ้าเรา แต่เราได้นี่ไง
ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวทางนี้จะก๊อปขององค์กรจับก๊อปไว้หนึ่ง
ไม่เพราะ ว่ามันต้องใช้เวลาในการนั้นเพราะมันต้องดูหนัก
ใช่ดูงานแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครเจอเนี่ยมีบ้านนั้นเขาให้20,000เขาบอกใครเจอช่วยกันไม่ใช่หรอกอยากได้
ไม่ถ้ามันเป็นบนถนนน่ะแต่เราเห็นแค่นี้เดี๋ยวทำไมข้างในนั้นมัน
ไม่ใช่ อยากได้สักคนตรงนี้ที่ว่าแบบประสบความสำเร็จแล้วที่ผ่านมาทำไม่ได้เลย
รู้จักไหมแต่ว่ามงคลมาก่อน
แต่ความมงคลไป
หยุดรถกันนะ
นี่
แล้วมันจะตรงแต่เป็นถามว่าทั้งนั้นเลย
เชื่อไหมว่าจากความมงคลนะหมาจะร้องมาเรื่องเอา
ข้อเก็บสัตว์ด้วย
อะไรนะคะ
มันมีข้อเก็บด้วยแล้วนู่นนี่นั่นด้วย
แล้วก็แต่เขารู้คนนั่นแหละแต่เราก็แบบเราก็แค่เรารู้แล้วว่า เนี่ย ใครก็ บ้านชายเขาอันนี้ให้น้องเขาช่วยดูให้ เดี๋ยวเรามี อะไรกันแล้วพอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาทำ ของนี่แม่ง ใช้เวลานานนะ
วันอ่ะ
ไม่คนที่เขาเจอเหตุการณ์เนี่ย แล้วเขาเป็นคนร้องมาน้องกัน ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาเสร็จก็ ให้เกี่ยวกับการ ให้คนชี้เบาะแสนะคะก็จะ เงินรางวัลให้จาก วันนี้เรามาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาติดป้ายนะคะเกี่ยวกับป้องปราม เนี่ยน้องหมาไม่ดุเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างคุ้นคนมากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่จะโดนฟันได้ต้องเป็นคนฟันน้องได้นะคะเนี่ยน้องจับได้ลูบได้ทั้งที่เราไม่เคยเจอเขามาก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราลงมาป้องปรามมีป้ายออกแสดงออกถึงกฎหมายต่างๆแล้วพี่คิดว่าเหตุการณ์พวกนี้จะลดน้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ทุกคนได้รู้กฎหมายให้มากท สุดนะคะ
ครับ
นะคะ เป็นป้ายอีกอันหนึ่งที่เรามาติดเพิ่มในวันนี้นะคะรวมแล้วเราติด
ถ่ายแคบไง
วันนี้เรามาติดป้ายเพิ่มทั้งหมด3ป้ายนะคะเป็นป้ายทาราด้วยนะคะเพราะแถวนี้จะมีคนงานพม่าอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้เผยแพร่กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทารุณกรรมสัตว์ของประเทศไทยให้กับทางผู้ที่มาจากต่างประเทศเขาได้ทราบด้วยว่าประเทศไทยเรามีกฎหมายตรงนี้นะคะเราจะมีป้ายนี้เป็นภาษาพม่านะคะภาษาพม่านะคะที่จะบอกถึงเรื่องการทารุณกรรมสัตว์มีความผิดยังไงแล้วมีภาษาไทยแล้วก็ทั้งจำทั้งปรับในกรณีที่เอาสุนัขมาเลี้ยงแล้วก็มาปล่อยทิ้งก็เข้าเพราะฉะนั้นมันมีทั้งจำทั้งปรับนะคะในกรณีที่หนึ่งถ้าทารุณกรรมก็จำคุก2 ปีปรับ 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับถ้าเอาสุนัขมาทิ้งแล้วสุนัขเกิดมีปัญหาหรือว่าแมวมีปัญหาในสถานที่ทิ้งก็เข้าข่ายทารุณกรรมเช่นกันนะคะก็จะปรับ
ครับผม อืม
40,000 จำคุก2 ปีเหมือนกันนะคะ
ครับผม
หน้านู้ ฝั่งมานี่มีไหมครับ
ไอ้ฝั่งทางนู้นเหรอครับผม มีครับ
มีแต่ว่าไม่รู้เขาติดไปด้านในนะ
เขา ติดเอ็นมาอยู่ครับ
โอเค ฉะนั้นสรุปแล้วตอนนี้เรามีป้ายทั้งหมดกี่ใบ
อ๋อ
อ่าหนึ่งสองสาม
7 ใบ 7ผืน7 ผืน
ใช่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 ครับ
ในถนนเส้นนี้มีป้ายป้องปรามทั้งหมด7ผืนนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะครอบคลุมถนนเส้นนี้หมดเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็ต่อไปนี้เราลองดูนะคะ
ได้ครับ
แต่พี่คิดว่าถ้าขนาด7ผืนแล้วน่าจะ
น่าจะรับรู้ใช่ใช่
เผยแพร่ได้เยอะแล้วแล้วก็น่าจะไม่น่า
ภาษาอะไรอะที่มีอะภาษาอังกฤษ
ภาษาพม่าค่ะ
ไอ้แบบมีภาษาอังกฤษแล้วก็รอเหมือนรอลิงอะไร
ใช่ นี่ คือภาษาพม่า ค่ะเพราะว่าพม่าอยู่ตรงนี้ก็จะได้อ่าน ลงพื้นที่มาเป็นครั้งที่น่าจะครั้งที่4แล้วนะคะเพื่อที่ว่าจะมาติดป้ายเพิ่มนะคะหลังจากที่เราทราบเบาะแสมานะคะว่าเป็นคนในพื้นที่แน่นอนแล้วนะคะแล้วก็คนบริเวณใกล้ๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีรางวัลนำจับ 20,000 บาทกรณีที่ใครพบเจอหรือเห็นเหตุการณ์หรือไม่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะถ้าพบเจอคนทำทารุณกรรมต่อสัตว์นะคะสามารถแจ้งเบาะแสมาทางเดอะโฮปสงขลาหรือสภ.หาดใหญ่นะคะซึ่งมีสารวัตรสถาพรดูแลอยู่พร้อมกับสารวัตรสืบสวนสอบสวนนะคะเรียกว่าสารวัตรปอนะคะสามารถแจ้งไปที่สภ.หาดใหญ่ได้เลยนะคะจะมีรางวัลให้ 20,000 บาทสำหรับผู้ชี้เบาะแสคนกระทำนะคะถึงแม้ครั้งนี้เราจะจับไม่ได้นะคะสมมุติว่าเราจับไม่ได้นะคะจากกล้องวงจรปิดนะคะตอนนี้เรามาเอากล้องวงจรปิดถ้าหากจับไม่ได้จริงๆเราก็ต้องดูต่อไปแล้วถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกป้ายนี้จะยังคงอยู่แล้วก็ยังคงรักษาสภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ